เนื้อหาในนิยายชุดนี้สร้างจาก ChatGPT เรียบเรียงและพากย์เสียงโดย NYX Studio โปรดรับฟังเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินในระหว่างเดินทาง พักผ่อน หรือใช้รับฟังกล่อมนอน ห้อง6หอศรีจันทร์ EP 8 ตอนที่ 8 เสียงที่ยังไม่ได้จากไป แม้เช้านั้นฟ้าจะเปิดสว่าง แสงแดดอ่อนๆทอดผ่านกระจกหน้าต่าง แต่ในใจของกายและต้ากลับรู้สึกหนักอึ้ง เหมือนมีอะไรบางอย่างยังไม่จบ ต้ารู้สึกไหม ว่ามันยังมีอะไรตามมา กายถามเสียงเบาขณะเก็บกระเป๋าเตรียมเดินทางไปกรุงเทพ ต้ายักไหล่กลบเกลื่อน อย่าคิดมากสิ เราส่งเธอไปแล้วนะ เรื่องมันจบแล้ว ในขณะเดียวกันเสียงเคาะเบาๆดังขึ้นจากประตูห้องพักของพวกเขา ทั้งคู่หันขวับไปมอง แต่ประตูกลับปิดสนิทไม่มีใครอยู่ด้านนอก เมื่อกี้เสียงเคาะห้องเราใช่ไหม กายกระซิบ ต้าพยายามหัวเราะกลบเกลื่อนอีกครั้ง เฮ้ยมึงคิดไปเองอย่าคิดมากนะ แต่พวกเขารู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่จินตนาการ เพราะตอนที่เช็คเอาท์เดินออกจากห้องหอศรีจันทร์ ผ่านประตูหน้าห้องหมายเลข6ประตูไม้สีซีดนั้น แง้มเปิดออกช้าๆเองโดยไม่มีลมพัด แสงแดดส่องลอดเข้าไปในห้องว่างเปล่าแต่เงา กลับไม่มีเงาใดปรากฏบนพื้นเลย คืนนั้นที่กรุงเทพต้าและกายนั่งพักที่ห้องพักของต้า พยายามข่มตานอน แต่แล้ว เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งที่ประตูของห้องต้า ทั้งสองรีบลุกขึ้นเปิดไฟแต่นอกประตูไม่มีใครอยู่ เว้นแต่รูปถ่ายที่ไม่เคยเห็นมาก่อนวางอยู่ตรงพื้น เป็นรูปที่พวกเขาถ่ายกันตอนอยู่ที่หอศรีจันทร์แต่ผิดปกติตรงที่ มีเงาหญิงสาวซ้อนอยู่ด้านหลัง และที่มุมรูปมีคำเขียนด้วยลายมือเดิม ฉันยังไม่ไปไหน กายหน้าซีดเผือด ทำไมตามเรากลับมาได้ มือถือของต้าสั่นขึ้นมามีเบอร์แปลกโทรเข้าแต่ไม่มีเลขหมายต้าตัดสินใจกดรับ ไม่มีเสียงพูดใดๆนอกจากเสียงลมหายใจเบาๆและคำกระซิบที่ฟังไม่ออกเหมือนหลายเสียงซ้อนกันดังแว่วมาจากปลายสาย วันรุ่งขึ้นทั้งคู่ตัดสินใจไปหาลุงอรุณที่หอศรีจันทร์อีกครั้งเพื่อต้องการคำตอบสุดท้าย ลุง หอศรีจันทร์นี่มันอะไรกันแน่ กายถามจริงจัง ลุงอรุณถอนหายใจ สีหน้าเปลี่ยนเป็นเรียบเย็น พวกเอ็งยังไม่รู้สินะ หอนี่ไม่มีอยู่จริงในทะเบียนของเขต หมายความว่าไงลุง ต้าอุทาน เอกสารทุกอย่างไม่มีชื่อไม่มีเลขที่ ไม่มีใครเคยแจ้งเกิดแจ้งตายจากที่นี่ คนที่เคยอยู่ที่นี่ไม่มีใครมีบันทึกหลงเหลือในเขตนี้เลยสักคน ต้าอึ้ง กายเริ่มนึกอะไรขึ้นมาได้บ้าง ฝันประหลาดที่เขาเคยฝันซ้ำมาหลายคืนก่อนหน้านี้ ภาพหอศรีจันทร์บันไดไม้ประตูห้องหมายเลข6หญิงสาวคนนั้น เหมือนเราฝันเรื่องนี้มาตลอด เหมือนเคยมาอยู่ที่นี่มาก่อน กายพูดเสียงเบา ลุงอรุณมองทั้งคู่ด้วยแววตาเหนื่อยล้าก่อนเอ่ยประโยคสุดท้าย มันคือภาพซ้อนของอดีตที่ยังไม่จางไป ไม่ว่าใครจะผ่านหอนี้มันจะฝังบางอย่างลงไปในตัว และมันจะตามกลับไป ก่อนเดินทางกลับต้าแอบเปิดโทรศัพท์ของกายเพื่อเช็คคลิปเสียงที่กายเคยกดบันทึกไว้เมื่อคืนวันสุดท้ายที่หอ เขาขมวดคิ้วใจเต้นแรง เพราะในคลิปมีเสียงกระซิบแผ่วเบาซ้อนทับอยู่กับเสียงของพวกเขา เสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายเสียงเด็กผสมกัน ยังไม่ใช่คืนสุดท้ายหรอก ลมหายใจของทั้งสองคนสะดุดมองหน้ากันโดยไม่พูดอะไร เพราะสิ่งที่ลุงอรุณพูดกำลังเป็นความจริง และพวกเขารู้แล้วว่า เงานั้นยังคงตามติดพวกเขาอยู่ และจะไม่มีทางหยุด จนกว่าจะมีใครมาแทนที่ ขอบคุณที่รับฟังโปรดกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ